นี่อันนี้ก็จะเป็นวิธีการคัดมังคุดนะคะ ลูกใหญ่ๆ สวยๆ ผิวสวยๆ แบบนี้เราก็จะเอาไปเกรดสวยนะคะ จะเป็นการแยกตะกร้านะคะ แล้วลูกเล็กๆ เราก็จะไปอีกตะกร้าหนึ่ง อยากรู้ว่าใหญ่ๆ ยังไงเล็กยังไงนะคะ มันจะมีห่วงตะกร้าอยู่แบบนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าใส่แล้วไม่ลงแบบนี้คือสวยแน่นอน ถ้าสมมติใส่แล้วลงรอดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเล็กนะคะ เราก็จะแยกไปเป็นตกไซส์เนาะ นี่อันนี้เล็กนะคะ ส่วนลูกสีดำแบบนี้เราก็จะจัดให้อยู่กับลูกเล็กแบบนี้นะคะ นี่สีดำก็อยู่ในประเภทเดียวกัน ส่วนลูกแตกแบบนี้เราก็แยกทิ้งนะคะ หรือว่าถ้าไปขายเขาจะไปทำขนมหรือทำอะไรเงี้ย ก็แยกไปขายนะคะ อันนี้จะโลละ 2 บาทเนาะ วิธีการแยกก็จะมีสวย แล้วก็เกรดดำหรือเกรดดอกนะคะ แล้วก็เกรดที่มันแตกนะคะ เวลาชาวสวนเขาแยกเขาก็จะแยกแบบนี้ค่ะ